MG HS plug in hybrid 291 แรงม้า เสียบปลั๊กชาร์จไฟ เตรียมเปิดตัวในไทยปลายปี 2020 นี้ หลังจากที่ MG ประเทศไทยสร้างความฮือฮาให้กับตลาดรถยนต์ไฟฟ้า EV 100% ในบ้านเราด้วยการเปิดตัว MG ZS EV นำเข้าจากประเทศจีน ด้วยราคาสุดเร้าใจถูกที่สุดในตลาด เพียง 1,190,000 บาทเท่านั้น ก็สร้างยอดขายแบบถล่มทลาย จากกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าหลักหน่วยต่อเดือนสู่หลักร้อย ปี 2020 นี้แม้จะมีการแพร่ระบาดจากไวรัสโควิด-19 แต่ MG ประเทศไทยยังคงเปิดตัวผลิตภัณฑ์เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ต้นปีเปิดตัว MG ZS Minorchange กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงปลายปีที่จะถึงนี้ก็มีรถ Compact SUV ทางเลือกใหม่ Plug-in Hybrid เตรียมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ถือเป็นครั้งแรกของ MG ที่เปิดตัวรถยนต์ PHEV สู่ตลาดเมืองไทย รถรุ่นที่ MG ประเทศไทยเตรียมจะเปิดตัวคือ MG HS Plug-in Hybrid คาดว่าพร้อมๆกับ Mitsubishi Outlander PHEV จากทางฝั่งญี่ปุ่น ต้องรอดูกันว่าสองค่ายจากสองฝั่งใครจะทำราคาได้ดีกว่ากัน รวมถึงการจัดออปชั่นและการทำตลาดสร้างความเข้าใจกับกลุ่มลูกค้า วันนี้ก่อนที่ MG HS Plug-in Hybrid จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทย จึงขอนำข้อมูลเบื้องต้นมาให้ทราบกันดังต่อไปนี้ มิติตัวถัง ยาว 4,574 มิลลิเมตร กว้าง 1,876 มิลลิเมตร สูง 1,664 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,720 มิลลิเมตร ภายนอกสีฟ้า Copenhagen Blue ภายในห้องโดยสารสีฟ้า Monaco Blue หรือสีเบจ เครื่องยนต์และขุมพลัง ใช้เครื่องยนต์เบนซิน Direct Injection 4 สูบ แถวเรียง Blue Core ขนาด 1.5 ลิตร 1,490 ซีซี GDI พ่วงเทอร์โบ กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 74.0 คูณ 86.6 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 10.0 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 169 แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังสูงสุด 122 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ EDU Gearbox เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะได้พละกำลังรวมสูงสุด 291 แรงม้า 480 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 16.5 กิโลวัตต์ ตัวเลขสมรรถนะจากโรงงาน อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 6.6 วินาที วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะไกลสุด 75 กิโลเมตร กำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนั้น MG HS Plug-in Hybrid คาดว่าจะอยู่ในช่วงปลายปี 2020 นี้ ก่อนงาน Motor Expo จะเริ่มขึ้นในปลายเดือนพฤศจิกายน อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ